ราคาไทยมาแล้ว Sony XPERIA วัน Mark ทรี มีราคาอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ช่วงกลางเดือนเมษายนที่ผ่านมา ทาง Sony ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น XPERIA วัน Mark ทรี XPERIA ไฟว์ Mark ทรี และ XPERIA เท็น Mark ทรี ไปแล้วนะครับ โดยที่ประเทศไทยได้ขึ้นโชว์ข้อมูลและรายละเอียดพร้อมเปิดให้ลงทะเบียนความสนใจทั้ง สาม รุ่นไปตั้งแต่เดือนพฤษภาคมแล้วครับ แต่ก็เพิ่งวางจำหน่าย XPERIA เท็น Mark ทรี ไปเพียงรุ่นเดียวเท่านั้นครับ ล่าสุดทางเว็บไซต์ Sony Store ประเทศไทย ก็ได้เผยราคาของ Sony XPERIA วัน Mark ทรี ออกมาแล้วครับ โดยมีราคาอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ แต่ยังไม่เผยรายละเอียดวันวางจำหน่าย หรือโปรโมชั่นว่าจะได้อะไรเป็นของแถมบ้างนะครับ เรียกว่าราคานี้ก็ใกล้เคียงกับตอนที่เปิดตัวที่ต่างประเทศ อย่างสหรัฐอเมริกาที่มีราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สี่หมื่นสองพันสามร้อย บาท หรือเพื่อนบ้านเราอย่างสิงคโปร์ที่มีราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์สิงคโปร์ หรือประมาณ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทครับ และยังมีมาเลเซียที่มีราคาอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ริงกิตมาเลเซีย หรือประมาณ สี่หมื่นห้าพันสองร้อย บาทครับ โดยสมาร์ทโฟน Sony XPERIA วัน Mark ทรี มีดีไซน์คล้ายกับรุ่นก่อน คือมีหน้าจอแสดงผล Cinema Wide Display ขนาด หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียด โฟร์ เค เอช ดี อาร์ โอ แอล อี ดี สามพันแปดร้อยสี่สิบ คูณ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสี่ พิกเซล อัตราส่วน ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า มีค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และ Touch Sampling Rate สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon แปดแปดแปด ให้แรมมาที่ สิบสอง กิก ส่วนรอมมีให้เลือก สองร้อยห้าสิบหก กิก กับ ห้าร้อยสิบสอง กิกครับ พร้อมรองรับ micro เอส ดี card สูงสุด หนึ่ง เทราไบต์ ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สี่ ตัว มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล ระยะโฟกัส ยี่สิบสี่ มิลลิเมตร รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด Duo พี ดี เอ เอฟ มีระบบกันสั่น โอ ไอ เอส เซ็นเซอร์ขนาด หนึ่งส่วนหนึ่งจุดเจ็ด Exmor อาร์ เอส กล้อง Ultra Wide ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล ระยะโฟกัส สิบหก มิลลิเมตร รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง Duo พี ดี เอ เอฟ กล้อง telephoto ที่มี สอง ระยะโฟกัสคือ เจ็ดสิบ มิลลิเมตร รูรับแสง เอฟ สองจุดสาม และ หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร รูรับแสง เอฟ สองจุดแปด Duo พี ดี เอ เอฟ มีระบบกันสั่น โอ ไอ เอส และกล้อง ที ดี ที โอ เอฟ ด้วยครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด แปด ล้านพิกเซล มีคุณสมบัติป้องกันน้ำ ป้องกันฝุ่นมาตรฐาน ไอ พี หกสิบห้าทับหกสิบแปด รองรับการเชื่อมต่อ ห้าจี สี่จี แอล ที อี มี Wi-Fi หก และ Bluetooth ห้าจุดสอง มี เอ็น เอฟ ซี มีลำโพงสเตอริโอ มีพอร์ตเชื่อมต่อ ยู เอส บี Type C มีรูแจ็คหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตรด้วยครับ มีแล้วทั้งหมด สาม สีคือ สีดำ สีเทา และสีม่วงครับ ให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์พร้อมรองรับชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์อีกด้วยครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ